วันนี้เป็นยังไงนะพี่อ้นไม่ได้ดูเลย
มากินลำลำก็แม่งป๊อกหมด
วันนี้ให้เดินมาเลยว่าเดินมาได้วิ่งเลยนะ
แสดงว่าผมต้องไม่มาดู
ไม่ใช่ ผมเป็นขอเจ้าที่
ใช่ไหมโดนพี่ต้องไม่มาดู
เอามาพิษตัวเลยพี่ยุ
ป้อง
ตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่ต้องอย่างนี้
โอ้นี่มันท่านหรืออะไร
หรือว่ามันแก๊ส
นะทีมเรานี่อาร์ซีเข้มข้นบุหรี่ต้องชาร์จครับพี่น้อง
ไหน
บุหรี่ต้องชาร์จไฟครับพี่น้อง อาร์ซีเข้มข้น
นี่ทำให้ดู
อาร์ซีเข้มข้น
บุหรี่ยังเป็นบุหรี่
บุหรี่ต้องชาร์จ
สมัยนี้แม่ง
จริง ทุกอย่าง
โอ้โห ยอด
บุหรี่ แต่ว่ารสชาติมันเหมือนบุหรี่จริงนะ
เหมือนเขาสู้
เออ
ถ้าวิ่งสามเซลล์
รสชาติมันเหมือนบุหรี่เลยดู
นี่นี่คือกี่เซลครับ
ถ้ามันมีฟงมีฟันเหมือนกัน
ไอ้นี่เซลล์เดียว
รสชาติเหมือน
หนักจะพูดเดี๋ยวก็แรงไปพี่อ้นเซลล์มะเร็ง
อ๋อไอ้นี่มันไม่มีนิโคตินคุณ
อ๋อโอเค ทดแทนทำมาทดแทน
ทดแทนไม่มีนิโคติน
รสชาติ
มันมีอย่างมนยาวๆเป็นนิโคติน
ดีมันดังปิ้งปิ้งดีด้วย
เฮ้ย
นั่น
โอ้โหแจ็คท่านยาก๊อกน้ำเลย
ใช่ หรือเรา
ถึงก๊อกก๊อกก๊อก
คืออะไรน้ำมันเข้าเปล่า
ผมว่างั้นแหละ น้ำมันเขาอีกทีไปแล้วพังเลย
กูไม่เข้าหรอกมีชู่ๆขนาดนั้น
ฮะ
เข้าเลยไม่เข้าได้ไง
ตัดเลย
ไม่เข้า
น้ำมันเข้าดิสิ น้ำมันมันไม่เป็นสื่อ เออมันก็ไม่ได้หรอก อาจจะเป็นจากไอ้นี่คุณคุณ trim speed มากไปเปล่า มันต้อง speed ต้อง trim ไปติดลบนะ
นี่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เพื่อจะเคลื่อน โอ้โหร้อนยังดี เอออันนี้แน่นอนดี
ดูความยุได้ไหมตัว
เนี่ยไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เล็กมาแก้ตัวมั้ง เดี๋ยวจะถอดไอ้มอเตอร์อันนั้นออก
อ่าแล้วต้องซื้ออะไร
เอามอเตอร์อันเล็กใส่ดีกว่า อันนั้นวิ่งไม่ไหวง่ายท้อง
ของเล็กเรืออะไร
ห้าขีดอ่ะ
อี พี
เรือจีน
โม
ไงจ๊อ
สบายโม เอาวิ่งเงี้ย
มอ มอเตอร์แรงจัดอะ
บึ๊ด ง่ายท้องอยู่ตรงนั้นไอ้ ง่ายท้อง มันแรงเกิน ไอ้มอเตอร์เลย
อ่างก็หนาวอะดูเลย
ออกมาห้า